มันมีเสียงอะไรหูซ้ายตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอะจุกจิกจุกจิกจุกจิกอ้าวโอ้โหน้ำหยดดูดีฝนตกน้ำโย้ยรายงานไปฮะน้ำรั่วน้ำรั่วปกติดีเอ้ยเอ้ยโอ้โหน้ำหยดอีกแล้วหยดลงรูปขนลุกเลย <laughs> น้ำหยดทำไมเราขนลุกได้ขนาดนี้เอ้ยใครแอบมาเข้าส้วมบ้านบ้านนี้เขาเอาไว้ขายมาใช้บริการเฉยดูดิเอ้ยยายเดินเข้าผิดบ้านป่ะยายใครมากดออด <laughs> มาดุ้งดิงดุ้งดิงอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้เจ้าหน้าที่คนอื่นเขาพาแบบมาดูบ้านเหรอแจ้งล่วงหน้าด้วยครับอันนี้ไม่มีใน report นะกรุณาแบบแจ้งล่วงหน้าด้วยเดี๋ยวเขาไม่รู้กันทำงานชนกะกันนะอะไรนะไม่มีคิวพาเข้าบ้านเหรออ้าวแล้วใครอะเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอดับ เฮ้ยอย่าใครวะน่ะเมื่อกี้เหมือนแบบโกโบริเลยอะอุ้ยอาสุมารินโกโบริมาแล้วอาสุมารินก็มาปกติดี